สวัสดีทุกคนครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับบอกสูตรวิธีกำจัดแมลงแบบปลอดสารเคมีนะครับผมนี่ อันนี้นะครับก็คืออะไรครับไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มันคือ น้ำสะเดานั่นเองนะครับ น้ำสกัดจากสะเดานะครับ ผมจากธรรมชาตินี่แหละครับ ปลอดสารเคมี100%นะครับเป็นน้ำสะเดาต้มเนาะ ที่ผมได้ต้มเอาไว้สกัดน้ำมันออกมา มันก็จะเป็น สีดำๆแดงๆเหมือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะครับ มีกลิ่นที่ นะครับ แมลงเขาไม่ชอบสามารถไล่แมลงได้อย่างดีวันนี้นะครับแมลงมันเยอะมาก นะครับ ในโหระพาที่ผมได้ปลูกเยอะมากเลยครับ วันนี้จะนะครับพาทุกคนมานะครับกำจัดแมลงกันครับ นี่อันนี้ก็เป็น นะครับถังพ่นยา ความจุ2ลิตรนะครับผมความจุ2ลิตร อัตราการใช้ก็ไม่แน่นอนนะครับ ใส่ยังไงก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องน้อยเกินมากเกิน นี่ขวดนี้ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับ เท่านี้พอครับ อัตราส่วนเราไม่ต้องอะไรมากนะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม เพราะว่าผมก็ เนาะไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเห็นไหมครับนี่ น้ำเขาจะเริ่มออกเป็นสีแดงแล้วนะครับ ผมนี่ ปิดกันครับ แล้วเราไปฉีดกันเลยครับ นี่ครับเมื่อเราใส่แล้วเราก็ต้องปั๊มนะครับ ปั๊มเจ้าตัวถังพ่นยานะครับ นี่ครับผม ปั๊มเลยครับก็ไม่เกิน15ครั้งเนาะ นะครับ หลังจากนั้นนี่ครับเราก็ ครับฉีดพ่นเลยครับ ฉีดพ่นตาม นะครับ บนใบหลังใบนะครับ ตามซอกนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับ มันจะมีพวก รอยขี้อะไรเงี้ยของพวกหนอนเนาะมันจะมีอยู่ผมเมื่อเช้าก็ได้หลายตัวนะครับ จับไอ้พวกหนอนพวกอะไรเงี้ย นะครับ ได้หลายตัวอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูครับนี่มันจะเป็นตัวแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ได้ หยิบออกทั้งหนอนตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวยาวอะไรเงี้ย นะครับ ก็ฉีดพ่นเลยครับ ตามบนใบหลังใบ นะครับเผื่อมันจะมีไข่หนอนไข่แมลงศัตรูพืชนะครับ อะไรต่างๆ ก็กำจัดได้เลยครับ ผม ปลอดสารเคมี100%เลยนะครับ นะครับ สกัดจากสะเดาเราเองนะครับ ไม่ต้องหมดเงินอะไรเลยนะครับ ผม0 บาทง่าย ๆนะครับ แค่นำมาต้มแล้วก็บีบคั้นน้ำนะครับ จากเขาแล้วก็นะครับนำมาฉีดพ่นได้เลย การฉีดพ่นก็ นะครับ ผมจะฉีดพ่น2สัปดาห์ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเดือนหนึ่งประมาณ 1-2 ครั้งนะครับ ผมจะฉีดอย่างนี้นะครับ ผมนี่ ฉีดพ่นไปเลยครับ ตามบนใบหลังใบเผื่อจะมีไข่หนอนไข่แมลงอะไรอยู่นะครับกำจัดได้เลยนะครับ นี่ครับผมกำจัดแมลงแบบง่ายๆนะครับ สูตรบ้านๆเรานะครับ ลองไปใช้ลองไปทำกันได้นะครับ ผม นะครับ ผมพืชผักเราจะได้สวยงามนะครับ เหมือนโหระพาของผมนะครับ นี่ ฉีดพ่นเลยครับผม นี่ก็เป็นพริกนะครับที่ผมได้ปลูกนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากใช้ไปนะครับ ก็ไม่มีแมลงอะไรหนอนอะไรมารบกวนเลยครับ ออกผลได้ดกสวยเลยครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีทุกคนครับ